วันนี้ หนูได้ยิน เรื่องพระเยซู ช่วยได้ ล้างบาปได้ พระเยซู พูดดังๆนะครับพระเยซู หนูขอโปรด ช่วยหนูด้วย ขอพระเยซูคริสต์ ล้างบาปให้หนู
ล้างบาป
สิ่งใดที่เคยทำผิด ขอพระเยซู
ขอพระเยซู
ล้างผิดบาปนั้น
ล้างผิดบาป
ให้หนู
ให้หนู
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
ขอเชิญพระเยซูคริสต์
ขอให้พระเยซูคริสต์
เข้ามาอยู่
เข้ามาอยู่
ในตัวหนู
ในตัวหนู
อวยพรหนู
อวยพร
ล้างบาปให้หนู
ล้างบาป
ประทานสิ่งดีในชีวิต
ประทานสิ่งดี
ให้หนู
ให้หนู
คุ้มครอง
คุ้มครอง
อวยพร
อวยพร
ให้เกิดความเจริญ
ให้เกิดความเจริญ
ขอพระเยซ
ขอพระเยซู
ู เข้ามาเปิดทาง
ขอให้เปิดทาง
ทุกทาง
ทาง
อย่าให้ติดขัด
อย่าให้ติดขัด
จะทำสิ่งใด
ทำสิ่งใด
ขอความเจริญ
ขอความเจริญ
จากพระเยซูคริสต์
จากพระเยซูคริสต์
หนูขอฝาก
หนูขอฝาก
ชีวิตของหนู
ชีวิตของหนู
ไว้ในพระเยซู
พระเยซู
ขอให้พระเยซู
ขอให้
มาคุ้มครอง
คุ้มครอง
ตลอดไป
ตลอดไป
อธิษฐาน ด้วยความจริงใจ
อธิษฐาน ด้วยความจริงใจ
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
จนตลอดไป
จนตลอด
ในพระนาม
ในพระนาม
พระเยซูคริสต์
พระเยซู
อาเมน เอาล่ะ